กาแฟของสหกรณ์ผู้ผลิตกาแฟเขตที่ราบสูงโบเลเวนหรือ CPC ได้รับรางวัลชนะเลิศในรายการแข่งขันกาแฟครั้งที่ 3 ประจำปี 2023 ซึ่งเป็นการประกวดผลิตภัณฑ์โรเบสต้าสมาร์วอชที่เป็นการจัดโดยสมาคมกาแฟลาว และมีพิธีมอบรางวัลที่นครปากเซแขวงจำปาสักผลการชนะครั้งนี้เป็นการตอกย้ำครับว่ากาแฟของ CPC หรือสหกรณ์ผู้ผลิตกาแฟเขตที่สูงโบลาเวนยังคงรักษารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์คุณภาพดีตรงตามมาตรฐานอีกทั้งยังเป็นกาแฟออร์แกนิกที่ผลิตโดยชาวสวนจากที่ราบสูงโบลาเวนซึ่งเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติที่สำคัญครับทุกขั้นตอนการผลิตได้ผ่านมาตรฐานสากลที่กำหนดไว้ตั้งแต่การปลูกการเก็บผลิตภัณฑ์การเก็บรักษาการคั่วกาแฟและการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์โดยมีการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา 19,200 กิโลกรัมต่อปีสามารถสร้างรายได้แก่สมาชิกสหกรณ์เป็นจำนวนมากครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์